กินข้าวกัน
มากินข้าวกับไข่เร็ว ข้าวไข่จิ้มน้ำพริก กับน้ำพริก
น้ำพริกปลาร้านะคะ นั่น
อืม
อร่อยไหมปลาร้า อันนี้เห็ดเข็มทองทอดค่ะ นั่นแกงไตปลา ไข่เจียวนี่ป้าเขาจะกินกับน้ำพริก อันนี้ก็น้ำแกงไตปลา ผักค่ะ แล้วก็มีมะละกอสุก มะละกอสุกมีแล้วค่ะ
อืม
ผมคิดว่าไข่มันจะอร่อยไหม
ทำไมไม่ทำเหมือน เจียวไข่แล้วเอา สารพีมากวัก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  แตงกวาก็มีค่ะ ผักบุ้งก็มี แต่ว่าไม่มีผักขม ทอดมันเห็ดเข็มทองค่ะ
ซื้อปลานิลมาให้ตัวนึงนะจะแกงส้ม ให้คุณเก็บผักฉันอะ ใบมะขาม
เก็บไว้ในตู้ กลัวมันแก่ ก็เลยเก็บ ได้ไม่เยอะหรอก ใบไม่ค่อยแตก เอาคลุกข้าวเยอะๆเลยเลย
คนหม้อเค็มเนาะ
เค็มเหรอ
เค็มต้อง ต้องเติมน้ำ
อืม มันเค็มกับข้าวเมื่อคืนเธอ
แค่เค็ม
มันแห้งอ่ะมันเดือดปุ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 ดแล้วมันก็แห้งลงงวดลงงวดลง
เติมน้ำได้
ไม่มีโชว์เลยวันนี้
อืม
ไม่มีสะเดาโชว์เลย <laughs> มันรักขี้นกค่ะ
อืม อืมลูกใหญ่ดีจังเลย
มันจะแก่ซะหมดละ
อืม อืมอร่อย
เติมน้ำได้นะ แกงไตปลา
เติมน้ำได้
แต่ว่ามันเละหมดละ
อย่าอย่ากวนนะแค่ตักตักพอเดี๋ยวเอาน้ำใส่ อืม อีกคนนึงเดี๋ยวคนนึง เดี๋ยวมันจะเละ แล้วเอาน้ำใส่ อันเนี้ย มันมันมีอยู่ก้อนนึงแล้วฉันเอาเอาน้ำอ่ะล้างล้างล้างให้ให้น้ำที่มันติดกระทะลงมาเนี่ยเนี่ยใส่น้ำเนี่ย
มันก็เลยไม่เค็มใช่ไหม
ใส่ เค็ม กินได้ ยังเค็มอยู่
เอาอีกแล้วนี่ดู ไข่เจียว
เฉยเฉย
บักฮุง
อืม
แสนอร่อย
มะละกอรุ่นนี้ไม่ค่อยจะมีเม็ด
รุ่นนี้
นั่นคือน้ำพริกปลาร้าค่ะน้ำพริกปลาร้า
มาข้าว
กินมะละกอสุกเป็นผักนะคะ
เข้ากันดี กับไข่ ไข่เนี่ย เข้ากันดี อยากจะกินเห็ดก็กลัวกินไม่หมดก้อน
อันเล็กๆก็มี
ไม่อร่อยดี อร่อยดีแต่ว่า กรอบ อืม อร่อย ข้าวหน่อยสิ เนี่ยเอาตรงนี้แหละไม่ไม่ไม่นิดเดียวนิดเดียว
ทอดมันเห็ดเข็มทองค่ะ ว่าเติมข้าว
โอ้ยอร่อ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 ย อืม
ถูกใจเขาล่ะ
มะละกอสุก เป็นที่พึงใจของ ทุกคนในบ้านยกเว้นแอดนะคะไม่กินมะละกอสุก
อร่อยนะ
กินแต่ตำบักหุ่ง
อืมพอแล้ว
มะละกอสุก ไม่กิน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อิ่มนี่ไปจนเย็นเลยเนี่ย อิ่มแน่น
ข้าวไม่ค่อยเท่าไหร่เองกลับ
แอดก็มีน้ำพริกหน่อส้มอยู่
กินข้าวกินหงายกินนะ
ทอดมันเห็ดเข็มทองค่ะ มันค่อยจะมืดนะคะโทรศัพท์
อิ่มละ
อิ่มแล้วเหรอ อิ่มเร็วเกินไป
กินอิ่มเร็วเกินไป
มันเข้าคอเนี่ย เข้าคอ
ข้าวอิ่มเร็วเกินไป
น้ำมันหน่อยเนาะ
เติมข้าวอีกนิดนึง
ไม่กลัวเธอเอามาให้ฉันจะแย่งกิน
กลัวเอามาให้อย่าให้ฉันนะแต่ว่าไปเอาตักเอาเองใช่ไหม
เอาอีกไหม
พอละ ไม่ใช่อะไรจะตื่ม ตื่มเวลา ผมตื้มให้เด้อค่ะบ่จังสีเด้อ
แต่ว่ามีไข่เจียวด้วยอาจจะไม่เป็นลมเมื่อวานนี้แอดเป็นลมนะคะกินข้าวเหนียวอย่างเดียว ความชราภาพเป็นเหตุสังเกตได้
นี่ไง
มันต้องมีเนื้อสัตว์ด้วย
นี่ดูนี่เธอดูฉันสิ
อืม เก่งแต่แท้ตัว
นี่ยายคนนี้
เก่งแต่แท้ตัวสากินน้ำพริกซื่อๆสิโซ่
ผักผมหมด
สะเดามันไม่ค่อยมีดอกแล้วมันมีแต่ใบ
ใบไม่ต้มหรอก
ได้
กินดิบ
กินดิบมันก็มันก็เสีย เก็บไว้นานไม่ได้อ่ะแค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่นานไม่ได้
สวัสดีค่ะ
อืม
น้ำปลาร้าหอมหอมสดอ่ะ